เรากำลังทอดปลานิลจ้ะ เราจะทำทอดปลานิลราดด้วยน้ำพริกน้ำมะขามเปียกจ้ะ เดี๋ยวผัดพริกหวานให้สุกก่อน แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปจ้ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำปลาลงไปจ้ะ น้ำมะขามเปียกลงไปจ้ะ เราทำไข่ม้วนยัดใส่ให้บิลลี่จ้ะ นี่จ้ะ เราจะให้ดู บิลลี่ทำงานควบกะจ้ะ ทั้งหมด 16 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูจ้ะว่าแหววห่ออะไรให้บิลลี่ไปกินที่ทำงาน ก็จะมีสลัดผักจ้ะ แล้วก็น้ำสลัด มีไข่สองฟอง กินคู่กับมะเขือเทศแล้วก็แตงกวา มีกล้วยลูกนึง มีมันเนาะที่แหววอบจ้ะ มันเทศหวาน แล้วก็มีสลัดทูน่าจ้ะ มีปลานิลทอด แหววมีน้ำพริกมะขามด้วยจ้ะ พอบิลลี่จะกินก็เอาน้ำพริกเนาะมาราดลงใส่ในปลาทอดที่แหววทอดให้ แล้วก็มีไข่ห่อจ้ะ ข้างในก็จะมีไส้เนาะ มีชีส มีผัก มีหัวหอม นี่ก็จะเป็นแคนตาลูปหวานจ้ะ นี่จ้ะ อาหารของบิลลี่ 16 ชั่วโมงจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ เมื่อตะกี้แหววทำกับข้าวให้บิลลี่ไปกินที่ทำงานเรียบร้อยแล้วจ้ะ ที่นี่แหววก็จะมาห่ออาหารให้ลูกๆ เนาะ เป็นอาหารกลางวันจ้ะ เพราะว่าเด็กๆ เขาจะออกไปเล่นหิมะกันข้างนอกบ้านจ้ะ วันนี้โรงเรียนเขาหยุด 1 วันจ้ะ เพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนเขามีการประชุมอะไรกันเนาะ เขาก็เลยให้เด็กๆ นักเรียนจ้ะ หยุดโรงเรียน 1 วัน เดี๋ยวยังไงตามมาดูกันว่าแหววทำอาหารกลางวันอะไรให้ลูกๆ เนาะ ออกไปกินข้างนอกตอนที่เขาเล่นน่ะ หิมะอยู่หลังบ้านกันจ้ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำแซนด์วิชให้น้องชบาก่อนจ้ะ น้องชบาจะชอบกินไอ้นี่จ้ะ เฮเซลนัท เขาจะผสมเมล็ดถั่วเนาะ เราไม่แน่ใจว่ามันคือถั่วอะไร เฮเซลนัท แล้วเขาก็จะมีแบบว่าช็อกโกแลตจ้ะ มีผสมลงไปด้วย ประกบกันลงไป แล้วก็ตัดขอบขนมปังออกจ้ะ นี่จ้ะ เราจะให้ดู นี่จ้ะใส่ลงไปในปิ่นโตเลย เราจะทำแซนด์วิชของน้องเจนาต้าจ้ะจะเป็นแซนด์วิช แตงกวาจ้ะ เราก็จะใช้ มายองเนสทาลงไปจ้ะ เสร็จแล้ว เราก็จะ ใส่แตงกวาที่เราหั่นเป็นชิ้นบางๆจ้ะ เนี่ย วางลงไปในขนมปังเลยจ้ะ แล้วก็ประกบลงไปเลย เราก็จะตัดขอบขนมปังออก นี่จ้ะเราจะให้ดู แซนด์วิชแตงกวา แล้วเราก็จะทำแซนด์วิชไข่จ้ะให้น้องเจนาต้าเนาะ ไข่ต้ม1ฟองจ้ะเราก็บี้ให้ละเอียดเลยจ้ะ พอเราบี้ให้ละเอียดแล้วเราก็ใส่มายองเนสลงไปจ้ะ ก็ผสมให้เข้ากัน นี่จ้ะ ประกบลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะน้องชบาจะไม่กินแซนด์วิชไข่จ้ะจะกินแต่น้องเจนาต้าจ้ะ เดี๋ยวหั่นผลไม้ไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะน้องชบาจะไม่กินแคนตาลูปจ้ะ นางจะชอบกิน มะม่วงแล้วก็ส้มจ้ะอะไรที่แบบว่าออกเปรี้ยวๆหน่อยๆน้องชบาจะชอบจ้ะแต่ถ้าอะไรที่แบบว่าออกรสชาติหวานๆน้องชบาจะไม่ชอบกินเลยจ้ะ เราก็จะใส่แคนตาลูปลงไปน้องชนาต้ากินได้ทุกอย่างเลยจ้ะยิ่งอะไรหวานๆน่ะยิ่งชอบ เราจะใส่ส้มลงไปด้วย ม่วงจ้ะ เดี๋ยวเรามาใส่ขนมให้เด็กๆจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวออกไปเล่นหิมะหลังบ้านกับเด็กๆ แล้วก็ไปกินแซนด์วิชกับเด็กๆ กับหลังบ้านกันจ้ะ เดี๋ยวออกมาดูเด็กๆเขาเล่นหิมะกันจ้ะ แล้วมีปิ่นโตมาด้วยจ้ะ เด็กๆเขาดื่ม hot cocoa กัน เราจะวางปิ่นโตไว้ตรงนี้เนาะ เด็กๆเขาเล่นเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเขาก็มากินกันจ้ะ
You didn't even hit me.
ตัวเล็กแกล้งพี่ น้องชบานางบอกว่านางจะทำไอ้ snowman จ้ะ ตุ๊กตาหิมะเนาะ <laughs> โยนหิมะใส่น้อง <laughs> เล่นกันอยู่สองคนจ้ะ นี่จ้ะ เราจะให้ดู อ๋อ มือแบบยังเย็นเลย ดู
Obviously.
ปั้น snowman ปั้นตุ๊กตาหิมะอย่างดีเลยเด้เนี่ย เนี่ย จับกันเป็นก้อนจ้ะ เนี่ย เราปั้น snowman เนาะ ได้เลย แต่ว่าหิมะไม่เยอะพอจ้ะ มันละลายแล้วเนาะ นี่ว่าจะให้ดู ยังแข็งเลยเด้เนี่ย <laughs> พอปั้นแล้วยังแข็งเลยเนาะ เราจะให้ดูบรรยากาศหิมะตรงหลังบ้านจ้ะ หิมะเริ่มละลายแล้วจ้ะ ดูสระว่ายน้ำแบบ ดูน้องชบาจ้ะ นางปั้นน่ะตุ๊กตาหิมะอยู่ตรงนู้น
Hopefully this works. Might be a bit too big though.
ทำลูกตาให้ snowman จ้ะ
You know, it looks awful, but that's okay. It's gonna melt tomorrow anyway.
เสร็จแล้วจ้ะ
We didn't have that many rocks outside. I could only find the ones that I could get from digging up all the snow. Okay. สวัสดีค่ะ We're gonna have our lunch now. Okay, how do we...
เดี๋ยวเด็กๆเขาจะกินอาหารเที่ยงกันจ้ะ เดี๋ยวเราจะกินแซนด์วิชจ้ะ เป็นแซนด์วิชไข่เนาะ ยังอร่อยเลยจ้ะ ทำง่ายๆจ้ะ แค่มายองเนสแล้วก็ไข่ต้มจ้ะ เนี่ย แล้วก็มาทาในขนมปัง ยังอร่อยเลย อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อย แววบอกแล้วจ้ะว่านางน่ะ ชอบมะม่วง ชอบส้ม ชอบอะไรที่เปรี้ยวๆ ยิ่งมะนาวอ่ะ ยิ่งชอบเลย ส่วนน้องเจนาต้าชอบอะไรที่หวานๆจ้ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันจ้ะ อร่อย แววไม่แน่ใจจ้ะว่าตอนนี้อากาศกี่องศา แต่ก็หนาวไม่เท่าเมื่อวานนี่จ้ะ วันนี้รู้สึกว่าเหมือนอากาศแบบว่าอุ่นๆขึ้นมาหน่อยนึงจ้ะ It's not that cold, no? แคนตาลูปเขาอย่างหวานเลย ไปหลบพี่อยู่ตรงโน้น
Oh, how did I miss that? I'm up here, and you're not even hitting me. Oh.
Keeps breaking your phone. Oh my head. No.
กินอิ่มกันแล้วก็เล่นหิมะกันต่อจ้ะ นางสู้พี่ไม่ไหว
You're really bad at this game.
Ow! It's not fair.
You can't walk up to me. It doesn't count. Okay.
นางสู้พี่ไม่ไหวจ้ะ
No, it's okay.
นางมาลบกับแม่ นางสู่พี่ไม่ไหว
What's that?
เอาลูกเอาเอาเอาถูกตาเราเลยหิมะเอาดิเชียไม่เอาลูกพอแล้วลูกน้อง
No, no, no.
น้องเปียกแล้วลูก
Help me.
Why don't you come closer?
Girl มาสวัสดีอ่ะ FC ก่อนลูกมา
Okay.
เอา
Oh man.
เอาเรามาเร็วๆน้องอลิเซียมาเร็วๆลูกมา เอาลูกมาสวัสดี FC ก่อนลูกมา มาสวัสดีค่ะ FC ก่อน
Okay.
มัว แต่หยอก
You didn't have to go that hard.
กันอยู่จ้ะมาสวัสดี FC ก่อนลูกมา
Ow. Ow. She didn't have to smack my face. She didn't even use snow. ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แววแล้วก็ครอบครัวแววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอา
Ow, my neck.
น้องชบาลูก
That's what you get after hitting me in the face.
ดู
You literally
นาง